คลิปนี้จะพามาดูแนวทางนะครับสำหรับการปูกระเบื้องห้องน้ำรวมถึงการติดตั้งตัวบัวฝ้าด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะพามาดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเราควร มีขั้นตอนวิธีการต่างๆเนี่ยทำอย่างไรบ้างนะครับ อยากให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับการทำของผมนะครับ เพราะอันนี้ผมทำเพื่อใช้งานเองที่บ้านนะครับ เป็นบ้านน็อคดาวน์หลังน้อยที่ผมทำอยู่ ก็จะมาแนะนำการติดตั้งกระเบื้องนะครับ ขั้นตอนการยาแนวเบื้องต้น รวมถึงการติดตั้งตัวบัวฝ้า ห้องน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยครับ
ซึ่งขนาดของห้องน้ำผมเนี่ยมันจะอยู่แค่ประมาณเมตรแปดสิบคูณเมตรแปดสิบนะครับ ผมคำนวณแล้วใช้ตัวกระเบื้องเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสี่ตารางเมตรนะ แต่เวลาสั่งเราก็จะสั่งกระเบื้องเกินมาสัก หนึ่งถึงสอง ตารางเมตร เพื่อใช้ในการตัดขอบตัดมุมต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่อาจจะเสียด้วย เดี๋ยวมาดูขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ว่าเราจะเริ่มปูหรือว่าทำอะไรก่อนนะครับสำหรับการปูปูพื้นกระเบื้องห้องน้ำนะครับ แล้วอุปกรณ์แล้วก็วัสดุต่างๆ เครื่องมือต่างๆเนี่ยเราก็ดูกันในคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย
โดยสิ่งที่ผมจะทำเริ่มต้นเลยครับก็คือการติดตั้งตัวตะแกรงท่อน้ำทิ้งนะครับ เพราะว่าตะแกรงท่อน้ำทิ้งเนี่ยจะเป็นส่วนที่อยู่ต่ำที่สุดของห้องน้ำนะครับ ของพื้นห้องน้ำเรา อีกอย่างนะครับ การปูกระเบื้องในครั้งนี้เนี่ยผมใช้วิธีการก็คือเป็นการใช้ปูนกาวนะครับ ดังนั้นนะครับความสูงของกระเบื้อง หรือว่าระดับของกระเบื้องเนี่ยมันจะสูงจากพื้นมาไม่ได้เยอะมากครับ เราจำเป็นจะต้องทำการติดตั้งตัวตะแกรงเนี่ยให้ต่ำกว่าแนวของกระเบื้องที่เราจะติดตั้งนั่นเองนะครับ เพราะถ้าสังเกตดูนะครับ ถ้าเราวางตะแกรงลงไปเฉยๆเลยนะครับ ที่ท่อน้ำทิ้งเนี่ย ความสูงของตะแกรงเนี่ยมันจะสูงจากพื้นขึ้นมาเยอะเลยนะครับ มันจะทำให้เวลาเราปูกระเบื้องเนี่ยกระเบื้องจะ ต่ำกว่าตัวตะแกรงนั่นเองนะครับ ผมก็ใช้วิธีการนะครับกรีดตัวพื้นนะครับลงไปเพื่อที่จะสามารถใส่ตะแกรงเนี่ยลงไปได้ เป็นการลดระดับของตัวความสูงตะแกรงนะครับ นี่ครับจะให้สูงขึ้นมาจากพื้นสักประมาณไม่เกินหนึ่งเซนนะครับ จะได้ประมาณนี้ถัดมานะครับ เราก็ไปเลือกกระเบื้องมาหนึ่งแผ่นนะครับ เป็นแผ่นที่เราจะใช้ติดตั้งบริเวณตรงท่อน้ำทิ้งนะครับ โดยก่อนที่เราจะนำไปใช้งานนะครับ ให้เราสังเกตด้านหลังกระเบื้องเขาจะมีลูกศรนะครับ เพื่อบอกทิศทางในการปูให้เราด้วยนะครับ ให้สังเกตทิศทางตัวนี้ทุกแผ่นนะครับ ตอนปู ซึ่งมันจะให้ทำให้ทิศทางของกระเบื้องหรือว่าลวดลายเนี่ยมันเป็นเป็นไปในแนวเดียวกันนะครับ จากนั้นเราก็มากระเบื้องนะครับมาวางเลยนะครับ แล้วก็เอาตัว ตะแกรงท่อน้ำทิ้งเนี่ยนะครับ ลองเอามาวางแล้วเราจะตัดกระเบื้องนะครับ ส่วนหนึ่งที่จะใส่ตะแกรงท่อน้ำทิ้งออกมานะครับ โดยการที่เราจะเว้นขอบด้านข้างนะครับ จากตะแกรงท่อน้ำน้ำทิ้งเนี่ยไปประมาณสัก แปดเซนนะครับ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ผมทำนะครับ ใครจะมากกว่านี้น้อยกว่านี้ก็ได้นะ แล้วแต่หน้างานด้วยนะครับ ผมก็ใช้ระยะประมาณสักแปดเซนแล้วก็เจาะ ช่องตรงนี้ให้เท่ากับตัวขนาดของตะแกรงท่อน้ำทิ้งเลยนะครับ ตัวนี้ค่อยๆเจาะนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวขอบหรือมุมกระเบื้องเนี่ยมันแตกเป็นรอยกระเทาะไม่สวยงามครับ นี่ครับเราจะได้ออกมาลักษณะสามชิ้นแบบนี้ ซึ่งชิ้นอันเล็กสุดนะครับที่เราเจาะเท่ากับตัวขนาดของ ตะแกรงท่อน้ำทิ้งตัวนี้เราสามารถที่จะเอาตัวฝาครอบนะครับ ตัวนี้เนี่ย เอามาทาบแล้วก็ตัด ให้มีขนาดนะครับที่สามารถใส่เข้าไปในฝาครอบได้ เพราะฝาครอบตะแกรงท่อน้ำทิ้งลักษณะแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้งานเขาเนี่ยได้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งที่เป็นฝาสแตนเลสธรรมดานะครับ หรือว่าเราจะอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เนี่ยใส่เนื้อปูนเข้าไปแบบนี้นะครับ เนื้อปูนที่เราใช้ปูกระเบื้องเลยครับ แล้วก็เอาตัว กระเบื้องที่เราตัดนะครับ ซึ่งมันจะมีลวดลายใกล้เคียงกับตัวแผ่นกระเบื้องที่เราใช้ในการปูกระเบื้องตรงบริเวณตะแกรงเลยนะครับ เราก็มาใส่เข้าไป แล้วก็กดให้ได้แนวตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็สามารถเลือกได้ครับว่าเราจะใช้งานฝั่งไหนนะครับ ถ้าเราใช้งานฝั่งกระเบื้องเนี่ยมันก็จะเห็นว่าลวดลายมันก็จะต่อกัน ดูสวยงามนะครับ เป็นลวดลาย เดียวกันเลยครับ จากนั้นนะครับเราก็เริ่มปูกระเบื้องนะครับ ที่บริเวณตำแหน่งของท่อน้ำทิ้งเลยตรงนี้นะครับ วิธีการก็ให้ใส่ตัวปูนกาวเข้าไปนะครับ แล้วก็กรีดด้วยเกียงหวีให้เป็นร่องครับ ในส่วนของตัวแผ่นกระเบื้องเช่นเดียวกันนะครับ เป็นแผ่นที่เราตัดไว้แผ่นนี้ ก็เอาไปติดตั้งได้เลย ตรงนี้นะครับพยายามที่จะ ติดตั้งนะครับ แนวของกระเบื้องเนี่ยให้มันเอียงไปทางท่อน้ำทิ้งนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะ พยายามเคาะนะครับ ฝั่งที่ อยู่ติดกับตัวท่อน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็ติดตั้งเนี่ยให้มันเอียงไปลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้ระดับน้ำเนี่ยลองจับดู ทุกด้านเลย นะครับ จะเห็นว่าพอมันเอียงแบบนี้เนี่ยเวลาน้ำไหลมานะมันก็จะไหลเข้าไปทาง ท่อน้ำทิ้งนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็สามารถติดตั้งตัวตะแกรงท่อน้ำทิ้งได้เลยนะครับ โดยการใส่ปูนกาวเข้าไป แล้วก็เอาตะแกรงท่อน้ำทิ้งน้ำทิ้งเนี่ยกดลงไปได้เลย โดยความสูงนะแนะนำว่าให้สูงขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้ขอบมันเนี่ยเสมอกับแนวกระเบื้องที่เราจะติดตั้งถัดไปนะครับ ตรงนี้ก็ต้องมีการเซตระดับ ของตัวตะแกรงด้วยให้มันได้ระดับนะครับทั้งสองด้าน จากนั้นนะครับมันจะมีแผ่นกระเบื้องที่เราได้ตัดไว้ตัวนี้นะที่เราเว้นขอบข้างไว้นะครับ ข้างละประมาณแปดเซนตรงนี้เนี่ยเราจะตัดบริเวณทะแยงมุมของเขานะครับ มันจะได้ออกมาเป็นสี่ชิ้น แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาสี่ชิ้นนี้ไปติดตั้ง นะครับตามช่องเลยนะครับ แล้วก็ให้มันเอียงเข้าหาตัวตะแกรงท่อน้ำทิ้งทั้งสี่ด้านครับ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้มันจะทำให้น้ำนะครับ ที่ไหลมาณบริเวณนี้เนี่ยจะไหลรวมกันเข้าไปที่ตัวตะแกรงท่อน้ำทิ้งทั้งสี่ด้านเลยนะครับ แล้วน้ำมันก็จะไม่ขังด้วยนะครับ ตรงนี้ผมจะทำเอียงอยู่สักประมาณ อย่างน้อยนะครับ สองถึงสาม องศานะครับ จะเห็นว่าตัวระดับน้ำหรือว่าลูกน้ำเนี่ยในตัวระดับน้ำมันจะเอียงนะครับ เห็นไหมครับ เอียงเข้าหาตัวตะแกรงท่อน้ำทิ้งรอบด้านเลย ส่วนตัวฝาเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะใช้งานอย่างไรนะครับ จะใช้ฝาด้านสแตนเลสหรือว่าด้านที่เป็นลายเดียวกับกระเบื้อง ก็สามารถใช้งานได้ลักษณะแบบนี้เลยครับ ในขั้นตอนถัดมานะครับ เราก็ปูกระเบื้องแผ่นถัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ โดยการ หาระดับนะครับให้แผ่นกระเบื้องทุกแผ่นที่เราปูนะครับ โดยเน้นให้ตัวแนวระดับเนี่ยมันวิ่งไปหาตัวท่อน้ำทิ้งที่เราได้ทำไว้นะครับ ขั้นตอนหลักๆก็ จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือการนะครับทำความสะอาดพื้นที่ก่อน จากนั้นใส่ปูนกาวเข้าไปนะครับ ที่ตัวพื้นที่ที่เราจะปูกระเบื้อง แล้วก็ใช้เกียงหวีนะครับกรีดให้เป็นร่อง ตรงด้านข้างนะครับ ระหว่างรอยต่อแผ่นเราก็ใส่ตัว อุปกรณ์จัดแนวแล้วก็จัด ระดับของกระเบื้องเข้าไปนะครับ ก็สังเกตทิศทางของกระเบื้องด้วยก่อนที่จะวางกระเบื้องหรือว่าปูกระเบื้องนะครับ จากนั้นก็ใส่ตัว ปูนกาวนะครับ เข้าไปที่แผ่นกระเบื้องให้เต็มแผ่น แล้วสามารถเอา ลงไปติดตั้งได้เลยครับ พยายามเคาะนะครับให้ได้ระดับตามที่เราต้องการ ใส่ตัวลิ่มนะครับ เพื่อปรับระดับตัวแนวกระเบื้องนะครับ สำคัญนะครับ ตรงนี้เราต้องมีการเช็คระดับทุกแผ่นนะครับ เพื่อให้มันเอียงไปในแนวทิศทางหาตัวท่อระบายน้ำหรือว่าตัวท่อน้ำทิ้งของเรานะครับ ซึ่งขั้นตอนการปูกระเบื้องด้วยปูนกาวนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับนะครับ การที่เรามีการปรับระดับพื้นเนี่ยไว้อยู่แล้วนะครับ เราจะสามารถปูกระเบื้องเนี่ยได้ไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าพื้นเนี่ยเรามีการปรับระดับไว้อยู่แล้วนะครับ เราก็แค่นะครับใส่ตัวเนื้อปูนกาวเข้าไปที่พื้นและก็ตัวกระเบื้องนะครับ จากนั้นก็มีการ ปรับระดับนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยตัวกระเบื้องเนี่ยเขาก็จะเอียงตามแนวของพื้นที่เราได้ทำไว้นะครับ แต่สิ่งสำคัญอย่างที่บอกนะครับ เราก็ควรใช้ตัวระดับน้ำเนี่ยเช็คทุกแผ่นนะครับ ว่ากระเบื้องของเราเนี่ยเขาเอียงไปตามระดับที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่า ในส่วนของตัวท่อน้ำที่ท่อชักโครกตรงนี้นะครับ จริงๆเนี่ย เราสามารถตัดนะครับให้มีขนาดใหญ่ที่จะสวมได้เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากตัดให้มันเป็นลักษณะเป็นทรงกลม ได้ขนาดเดียวกับตัวท่อชักโครกหรือขนาดสี่นิ้วเนี่ยก็สามารถทำได้นะ ตามวิดีโอที่ผมทำให้ดูนี้เลยนะครับ แต่จริงๆผมต้องบอกว่าจริงๆไอ้พื้นที่ตรงนี้นะครับ สุดท้ายก็จะโดนชักโครกเนี่ยปิดไปอยู่แล้วนะ ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาก็แนะนำว่าให้ตัดเป็นช่องสี่เหลี่ยมง่ายๆนะครับ ก็ได้นะครับ แต่ว่า เทคนิคหรือว่าวิธีการแบบนี้เราสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้หน้างานอื่นก็ได้นะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับก็จะทำให้ รูของกระเบื้องที่เราเจาะเนี่ยมีลักษณะที่เป็นทรงกลมนะครับ ได้อย่างสวยงามนะครับ เผื่อท่านใดมีงานลักษณะแบบนี้ก็สามารถใช้วิธีการตามวิดีโอที่ผมได้ทำให้ดูสามารถนำไปใช้งานได้นะครับ นี่นะครับเราจะสามารถใส่เข้าไปได้ตรงตำแหน่งนะครับดูสวยงามเลย ขั้นตอนถัดมาตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เราก็แค่ไล่ปูนะครับ ตัวกระเบื้องเนี่ยเข้าไปให้เต็มพื้นที่เลยครับ นะครับ ในส่วนไหนที่ต้องตัดบริเวณขอบด้านข้างนะครับ ตรงนี้เราก็วัดแล้วก็นำไปตัด เราจะสามารถติดตั้งนะครับ ตัวกระเบื้องเนี่ยได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ออกมาลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะของพื้นกระเบื้อง ที่เราปูเสร็จแล้วครับตรงนี้พื้นที่ประมาณไม่เกินสี่ตารางเมตรนะครับ เฉพาะงบประมาณตรงนี้ใช้ไปอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับไม่เกินนี้ ถัดมาเราก็ปล่อยให้ตัวพื้นของเราเนี่ยแห้งสักประมาณหนึ่งคืนเลยนะครับแล้วเราก็ทำการตีตัวที่จัดแนวต่างๆเนี่ยออก ก่อนที่เราจะทำการยาแนวนะครับตรงนี้เราก็ใช้นะครับอุปกรณ์เนี่ย ทำการกรีดร่องต่างๆนะครับที่มันอาจจะมีเนื้อปูนหรือว่าเศษอะไรต่างๆเนี่ยติดอยู่ตามร่องนะครับออกให้หมดไม่ว่าจะพื้นหรือผนังนะ ถัดมาเราก็จะมาผสมตัวยาแนวครับด้วยอัตราส่วนสามต่อหนึ่งนะครับยาแนวสามส่วนน้ำหนึ่งส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณสามนาทีนะครับก่อนที่จะนำไปใช้งาน จากนั้นเราก็ใช้เป็นเกียงพลาสติกนะครับ ไล่ปาดเข้าไปในร่องช่องว่างต่างๆนะครับระหว่างกระเบื้องเนี่ยให้เต็มพื้นที่เลยซึ่งขั้นตอนนี้ต้องบอกว่าทำได้ไม่ยากเน้นให้ตัวเนื้อของยาแนวเนี่ยเข้าไปให้เต็มร่องทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผนังหรือว่าพื้นก็ใช้วิธีการ แบบนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับหลังจากที่เราป้ายตัวยาแนวเข้าไปแล้วนะประมาณสักสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีเนี่ยเราก็มาเช็ดตัวคราบยาแนวต่างๆนะครับที่ติดอยู่บริเวณขอบแล้วก็ตามร่องยาแนวเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับตรงนี้ก็ใช้ผ้าชุบน้ำหรือว่าจะใช้ฟองน้ำชุบน้ำก็ได้นะครับ เช็ดหลายๆรอบนะครับเขาก็จะสะอาดขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ติดตั้งตัวกระเบื้องพร้อมใส่ยาแนวนะครับทั้งผนังแล้วก็พื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมาเราจะทำการ ติดตั้งตัวบัว ฝ้านะครับซึ่งจะเป็นส่วนที่ช่วยเก็บงานในส่วนของตัวฝ้าและก็ตัว ขอบกระเบื้อง ระหว่างฝ้านั่นเองเราก็จะไปซื้อตัวบัวฝ้ามาซึ่งบัวฝ้าเนี่ยราคาจะไม่แพงครับ หนึ่งเส้นเนี่ยตกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยกว่าๆนะสี่เส้นผมซื้อมาก็ไม่เกินหกร้อยบาท โดยพื้นที่ที่มันได้ฉากนะครับในส่วนของผนังที่ได้ฉากกันตรงนี้ก็จะไม่ยากเราก็ตัดเอียง ตัว บัวฝ้าให้ได้สี่สิบห้าองศาแล้ววิธีการติดเนี่ยตรงนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวกาวตะปูครับ โดยวิธีการยิงตรงนี้นะครับกาวตะปูผมจะยิงบริเวณขอบด้านในของสัน ของตัวบัวฝ้านะครับตรงนี้เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เวลาเรากดตัว บัวเข้าไปที่ตัวฝ้าและผนังนะครับให้ทำให้ตัวเนื้อของ กาวตะปูมันปิ้นออกมานะครับแล้วมันจะดูไม่สวยงามนะตรงนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับหลังจากที่ผมติดตั้งไปแล้วผมก็จะใช้ตัวเครื่องยิงตะปูเนี่ยยิงเข้าไปด้วยติดกับบริเวณฝ้าด้านบนเลยซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยทำให้ตัวบัวฝ้ายึดติดกับฝ้าได้แน่นมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากจะใช้แค่ตัวกาวตะปูอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็แนะนำเลย อีกหนึ่งส่วนนะครับตำแหน่งที่มันอาจจะไม่ได้ฉากอยู่นะครับอย่างบางตำแหน่งเนี่ยถ้าเราไปตัดเอียงสี่สิบห้าเลยนะครับตรงนี้มันจะทำให้เกิดช่องว่างได้ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราควรทำก็คือตำแหน่งที่ไม่ได้ฉากนะครับเราต้องหาว่าองศาที่แท้จริงของตำแหน่งตรงนี้เนี่ย มันได้เท่าไหร่มันมากกว่าหรือน้อยกว่าเก้าสิบองศาครับโดยการใช้ฉากเป็นเนี่ยเข้าไปวัดเลย เมื่อเราวัดมาได้แล้วเราก็ต้องหาว่าองศาที่แท้จริงเนี่ยตรงนี้อยู่เท่าไหร่นะครับ อาจจะใช้เป็นไม้โปรแทรกเตอร์หรืออะไรก็ได้นะครับ ซึ่งในตัวอย่างของผมเนี่ยผมลองวัดมาแล้วนะครับ มันจะได้อยู่ที่เอียง ไม่ได้องศาไม่ได้ฉากนะครับอยู่ที่สององศา ซึ่งมาบวกกับเก้าสิบเนี่ยมันก็จะได้ประมาณเก้าสิบสององศานะครับ เราจะเอาเก้าสิบสองในหารสองจะได้สี่สิบหกองศานั่นเอง ซึ่งมันก็จะเป็นองศาที่เราจะเปลี่ยนนะครับมาตัดที่สี่สิบหกองศาทั้งสองด้านนะครับ แล้วมันจะทำให้บริเวณมุม ที่เราจะเอาตัวบัวฝ้าไปติดตั้งเนี่ยมันจะชนกันได้พอดีแล้วก็ไม่เกิดช่องว่างเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงหรือวิธีการแก้ปัญหาหนึ่งนะครับ เผื่อท่านใดเจอปัญหาว่า ตัวมุมของตัวผนังมันไม่ได้ฉาก เก้าสิบ องศานะครับ ก็ใช้วิธีการเนี้ย ในการหาแล้วก็แก้ไขได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถติดตั้งตัว บัวฝ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยออกมาลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าจะดูสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ตอนนี้นะครับผมก็ทำการติดตั้งนะครับ กระเบื้องห้องน้ำทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผนังแล้วก็พื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รวมถึงการยาแนวนะครับ แล้วก็การทำติดตัวบัวฝ้าไปทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าห้องน้ำเนี่ยตอนนี้คือ พร้อมที่จะติดตั้งสุขภัณฑ์แล้วนะครับ สรุปงบประมาณนะครับสำหรับงานนี้นะครับ เฉพาะการ ปูพื้นกระเบื้องนะครับ การยาแนวแล้วก็การติดตัวบัวฝ้านะครับ ก็ใช้งบประมาณไปอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย กว่าบาทนะครับ ตามรูปที่ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็งบประมาณการสร้างบ้านทั้งหมดณปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่า ยังไม่ได้ทำภายในในตัวบ้านนะครับ อันนี้เฉพาะห้องน้ำแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับผม เดี๋ยวตอนถัดไปเนี่ยผมก็จะมีการมาติดตั้งนะครับ ตัวสุขภัณฑ์ ซึ่งตอนนี้ผมซื้อสุขภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชักโครกนะครับ อ่างล้างหน้าพวกฝักบัวต่างๆนะครับ กระจงกระจก เดี๋ยวในคลิปถัดไปผมจะพามาแนะนำวิธีการติดตั้ง ทั้งหมดเลยนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะใช้ในห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในตอนถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ